สวัสดีจ้า นี่นะครับ วันนี้จะมาทำสามชั้นทอดน้ำปลากันนะครับผม นี่ก็เป็นหมูสามชั้นนะครับ ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามนะครับ ส่วนชั้นที่สี่คือชั้นรักเธอนะครับผม <laughs> ความหนาความบางก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนผมชอบบางๆนะครับผม เนาะประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ โอกาโมโตะนะครับผม และสำหรับเมนูนี้นะครับ ก็นำไปทำเป็นกับแกล้มหรือกับข้าวก็ได้นะครับผม อร่อยนะครับ จะทานกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ซีเฮดเฮดอย่างก็เฮดนะครับไม่ต้องบอกนะครับ ส่วนผมทำเป็นกับแกล้มนะครับ ไว้กินกับโค้กนะครับ ครับ ส่วนส่วนผมคิดว่าย้ายไปที่อื่นกันเถอะครับ รู้สึกเสียวไม่รู้กลัวจะตกนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาหมักหมูกันนะครับผม นะตอนแรกเราก็จะใส่น้ำปลานะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ชอบเค็มมากก็ใส่เข้าไป ชอบเค็มน้อยก็ใส่น้อยนะครับผม นะครับ อันที่สองจะเป็น ซีอิ๊วขาวนะครับ ตาอะไรก็ไม่รู้นะครับ ต่อไปแล้วก็ขยำนะครับผม คุณผู้ชายนะครับ ก็จะขยำเก่งนะครับ ผมเพราะว่ามันจะชินมือนะครับในการขยำนะครับ แป้งปรุงรสเอ้ยแป้งทำให้มันกรอบนะครับผมเนาะใส่เข้าไปนะครับโอ้ยขาเก่งขาวเบิด ไป ใส่ใส่ใส่ไปแล้วทำการโคลยโคลยนะครับ ขยำให้มัน เข้ากันนะครับ ต่อไปเราจะใส่น้ำหมักสูตรพิเศษของเรานะครับ ผมใส่มาเลย
ใส่มา อยากเอามือจับ
โอ้โห
เอา
พอไปพอดโอเค
ใส่ไก่ลงไป
อือหือ
โอ้ยมัน
หอมนะครับ น้ำหมักของเรา
อีก เอาพอ
น้ำหมักนี้นะครับ หากใครสนใจนะครับ สามารถคอมเมนต์ติดต่อได้นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามของพวกเราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปขอบคุณนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็ ระหว่างนี้นะครับ ระหว่างรอเนื้อมัน ได้ที่แล้วเราก็จะทำการ ทำแจ่วนะจ๊ะ
ฮ้อนมาก
ไป อ่ะพริก ต่อไปก็เป็น ข้าวคั่ว ใส่ลงไป ประมาณนี้ อ่ะน้ำปลา บีบลงไป
ตำเจียวมั้ย ตำไปเลย ใส่น้ำตาล
หอม
มะนาว
หอมแดง มะนาว บีบเข้าไป
ไม่เลยค่ะ
โอ้ไหลครับวะ โอเคได้แล้วครับผม โอเคน้ำจิ้มของเราก็พร้อมแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปตั้งกระทะนะครับเพื่อทำการทอด ใส่มันไปท่วมเลยเราจะมาแนะนำ
เอาสวยจังเลยคุณ
วิธีนะครับทำให้น้ำมันไม่กระเด็นนะครับผมเวลาเราทอดหมูนะ
สวยนะแต่งเอาขอบคุณผู้หญิง แฮชแท็กครัวแอบแซ่บแฮชแท็กประดับ
ใส่แป้งเข้าไป
กินมาเลย
ขั้นตอนต่อไปนะครับตอนนี้ก็น้ำมันเดือดแล้วนะครับเราก็จะเอาหมูลงนะครับผม นะ ใส่ไปเลยไม่ต้องกลัวน้ำมันกระเด็นนะครับผม อืด
อืม
เราก็จะคนเข้าไปนะครับ
หั่นปกติ
กระจายกระจายหมูนะครับผม เราไม่ต้องเป็นต้องพลิกหมูบ่อยนะครับผมเพราะว่าน้ำมันมันก็ท่วมหมูไว้หมดแล้วนะครับผมก็ นานๆทีค่อยมาโคเลโคเลตอนนี้ก็สุกได้ที่นะครับผมเราก็จะยกกระทะออกมานะครับพอเราตักเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยครับผม
อย่างนะ
นี่ครับลองชิมนะครับ ใส่น้ำจิ้มเยอะๆ อือหือ มามาฟังเสียงความกรอบ
เสียงอะไรครับ
เสียงฟันกูเนี่ยแตกหมดแล้วเนี่ย